สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้าแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของที่10เดือน4เดือนเมษายนจ้ะ2568มื้อนี้เป็นวันพฤหัสจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแฮดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเราจะสวัสดีทั้ง FC มา FC เก่าด้วยจ้าสำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่9เดือน4จ้า สำหรับนิเคอิรอบเช้าเลขเด่นจาก9กับ8ผลรอบเช้าจ้า70454โอ้โหสำหรับรอบเช้าพลาดไปจ้า0454อยู่บ่ายมาออกเช้าเต็มๆเลยทางจอทางลูดทางบนทางล่างเนาะ40เน้นๆจ้าแล้วก็4หามา54แนวทางมือนี่สลับเนาะ รอบบ่ายมารอบเช้าเต็มๆเลย สำหรับรอบบ่ายจะเด่น4กับ3ผลของรอบบ่าย403 55สำหรับ03เข่าแนวทางของเขาเข่าตัวกลับจาก30เน้นที่ตัว เน้น40 30บ่ได้เน้นเนาะเด่น3ดู3แอดจอยเน้น38กับ35เข้ามา30จะเด่น3ดู3ของเฮามาจ้า สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเนาะจ้าหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่9ตามนี้เลยจ้าแนวทางของเฮามารอบบ่ายจ้า30บน โอ้โห มาเด้อขวัญเอ่ยลุ้นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียว สำหรับวันที่10มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อเนาะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิของเฮาจ้ะเมื่อวานก็บ่ได้มีอีหยังเลยเนาะตัวเลขเนาะจ้ะมี4มี5มี0นิเคอิช่วงนี้เนาะ แต่เมื่อวานมารอบบ่ายเนาะจ้ะ3003สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันอีกทีหนึ่งละกันจะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบปกติของเฮาจะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อะไรกะพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เช่นเดียวกันเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ ขอสอบถามพี่น้อง FC นิดหนึ่งละกันเนาะสำหรับ แนวทางของเฮาเนาะจ้ะเกี่ยวกับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะอันนี้คือต้องถามไว้ก่อน เผื่อมี FC พี่น้องจะได้มี ข้อมูลหรือว่า มีข้อมูลดีๆกับบอกแอดจอยได้เนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันศุกร์วันที่11นี่ ผลยังออกอีกหรือบ่ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดมีข้อมูลดีๆสามารถ คอมเมนต์บอกแอดจอยได้เนาะจ้ะถ้าเกิดว่าผลออกวันที่11ก็อาจสิลงให้ตามปกติถ้าเกิดว่าผลบ่ออกก็อาจสิบ่ลงให้เนาะ ฮะ บอกแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาเนาะจ้ะ เพราะว่าวันที่11นะสิออกผลอยู่เนาะ เพราะเป็นวันศุกร์เนาะจ้ะวันที่14วันจันทร์นี่วันที่14นี่เป็นวันจันทร์เป็นสงกรานต์เนาะอาจสิบ่ออกเนาะจ้ะนี่ ข้อมูลพี่น้อง FC ท่านใดมีข้อมูลสามารถคอมเมนต์บอกแอดจอยได้จ้ะเกี่ยวกับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันศุกร์จ้ะสำหรับมื้อนี้ลุ้นนิเคอิกันต่อจ้ะนิเคอิรอบเช้าเลขเด่นจาก9กับ8 9กับ8อีกแล้วเด้อ จับคู่เด่น9วิ่งรูด9จ้ะ เด่น8วิ่งรูด8จับคู่8 7รอบบ่ายเด่น6กับ5เมื่อวานก็หามาตึมเลยเนาะ54 55เมื่อวาน โอ้60 64 68 67 63โอ้ตัวเลขไหม เบิ่งกันเบิ่งออกกันอยู่เนาะ60 64 68 67 63คู่สุดท้ายจ้ะอันนี้คือ68เนาะ เกือบสิเขียนผิดซะแล้ว54ตัวเก่าตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้า เด่นหารุดหาเน้น50กับ53เด่น6วิรุธ6เน้น60กับ64เด่น9วิรุธ9รอบเช้าจะเน้น94กับ95โอ้90แอดจอยก็มักอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าบ่ได้เน้นให้90โอ้ยตายแล้ว กระดาษคำนวณเน้น90แต่อันนี้มาเน้นเอา94สายตาเนาะ80 80กับ87ละกันจ้ะสำหรับโต้เน้นจ้ะ เรียบร้อยจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบปกติของเฮาแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็มีหลุดจะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆคอยมาเต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยละค่ะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะโชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะสวัสดีจ้า